สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel HIPPO HORO นะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random อีกเช่นเคย หัวข้อก็คือสิ่งที่ไพ่ออกมานะคะ จะเป็นในเรื่องของ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะคะ สถานการณ์ต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณหรือสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ยกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ โชคกำลังเข้าข้างคุณ เรามาดูกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร แม่หมอฮิวขอ5ใบนะคะ โอเค เอาละ1 2 3 4 แล้วก็ 5 โอเค เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะ 8 เหรียญ โชคจะเข้าข้างคุณนะคะ ในเรื่องของการงานนะ ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าการงานคุณเบื่อ มันทำอะไรซ้ำซากจำเจ แต่มันก็ทำให้คุณเฮงนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบว่ามี รายได้เข้ามามากมายนะ มันเหมือนมันเป็นงานที่มันเป็นรูทีนนะคะ ก็คือเป็นงานประจำ ไม่ได้มีจ็อบเพิ่มอะไรเพิ่มนะคะ แต่คุณก็อาจจะตอนนี้ก็คือโชคเข้าข้างคุณ คุณอาจจะมีรายได้ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เนาะ อันนี้จะเป็นไพ่ The Tower นะคะ ก็เป็นการย้ำเตือนเนาะว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยจะเข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ และสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมตัวเนี่ยก็คือเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองนะคะ อาจจะรักษาสุขภาพร่างกายเนาะ ทำให้พร้อม The Empress นะคะ ถ้าใครปรารถนาในเรื่องของ การช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ สิ่งนี้คุณจะเริ่มมี ลู่ทางนะคะ ในการที่ทำตามปณิธานของคุณ นะคะ ไปถัดมา 1 ดาบ 8 ถ้วยนะคะ 1 ดาบเนี่ย ถ้าใคร ต้องการ ทำงานนะคะ เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานเนี่ย คุณจะเฮงมากๆเลยนะคะ หรือใช้คำพูด ใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานนะคะ มันจะเริ่มดีขึ้น แล้วก็จะ ดีขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ คุณจะมีความเฮง ความลัคกี้เนาะ ถ้าใคร ต้องการในเรื่องของความรัก คุณก็จะ ได้รับความรัก ซึ่งมันเป็นความรักที่จะต้อง ติดต่อกันทางออนไลน์ต้องใช้สื่อโซเชียลอะค่ะในการติดต่อกันอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆหรือถ้าเจอเนี่ยก็เจอกันแบบนับครั้งได้อะค่ะจะใช้การสื่อสารทางสื่อโซเชียลมากกว่าหรือทางออนไลน์อะค่ะ มากกว่า เนาะแล้วถ้า อยากจะให้แบบ commitment เนี่ย มันดีขึ้นเลยนะคะในเรื่องของความรักเนาะ ก็ยังอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการที่ต้องทำความรู้จักซึ่งกันและกัน ต้องพูดคุยสื่อสารกันมากกว่านี้นะคะความสัมพันธ์ทั้งคู่ของคุณทั้งคู่นะคะอาจจะไม่ได้สื่อสารกันสักเท่าไหร่อาจจะมีแค่แสดงเล็กๆน้อยๆซึ่งบางทีเนี่ย เขารู้บ้างไม่รู้บ้างคุณเองเขาสื่อสารมาคุณรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะมันเหมือนมันมีความคลาดเคลื่อนทางการสื่อสารกันอยู่เพราะมัวมุ่งแต่ว่าสิ่งที่ตัวเองสื่อสารไปเนี่ยเขาจะรับรู้บางทีเขาก็อาจจะไม่ได้รับรู้นะคะอาจจะต้องใช้เป็นคำพูดหรือแสดงออกอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้นะคะอาจจะต้องปรับสมดุลกันไปเนาะซึ่งความเฮงของคุณนะคะจะมาในรูปแบบของเรื่องการงานนะคะขอสรุปเลยเนาะจะเป็นในเรื่องของการงานคุณจะมีลู่ทางการทำงานที่เพิ่มขึ้นจะได้เงินเพิ่มมากขึ้นจากช่องทางอื่นที่ไม่ใช่งานประจำของคุณนะคะแล้วมันจะเข้ามาอย่างกระทันหันถ้าใครมีปณิธานในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะคุณก็จะมีลู่ทางในการทำสิ่งนั้นซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยอาจจะทำให้คุณมีรายได้ขึ้นมานะคะแต่ รายได้ของคุณเนี่ยคุณก็นำไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะแล้วแต่เนาะว่าการช่วยเหลือของคุณเนี่ยมันเป็นปณิธานแบบไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักคุณจะได้ติดต่อสื่อสารกันเนาะถ้า ใครที่ยังไม่ได้พูดคุยกันก็อาจจะได้เพิ่มพูดคุยกันมากขึ้นนะคะและแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมุ่งอยากที่จะทำตามความฝันของตัวคุณเองนะคะคุณ ก็จะได้สิ่งนั้นเนาะสิ่งตามที่คุณตั้งปณิธานไว้แต่มันก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันเหงาๆเศร้าๆอยู่บ้างนะคะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเนาะแต่สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้มันจะเป็นจริงนะคะหรือถ้าใครทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะคะคุณจะเฮงมากๆเลยหรือเป็นงานเสริมเกี่ยวกับออนไลน์นะคะคุณก็จะเฮงมากๆเช่นกันจะมีรายได้จากช่องทางออนไลน์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นหรือจะเฮงในเรื่องของการทำงานออนไลน์นะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยคุณเป็นคนที่รักอิสระเนาะอาจจะเบื่อการที่ทำงานเป็นรูทีนเป็นกิจวัตรประจำวันที่บางทีคุณอาจจะต้องทำอ่ะมันเป็นงานเนาะอาจจะต้องทำซึ่ง มันเป็นงานที่คุณรักอ่ะมันไม่ใช่งานที่แบบคุณไม่ชอบนะคะเป็นงานที่คุณรักก็จริงแต่คุณรู้สึกว่าบางทีมันก็เดิมๆเป็นอะไรเดิมๆอะค่ะก็ถ้าช่องทางออนไลน์เนี่ยก็จะทำให้คุณอ่ะดีมากขึ้นอาจจะใช้เรื่องของการใช้คำพูดก็ได้นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ โชคดีนะคะ หรือ เรื่องโชคดีเนี่ยกำลังเข้ามาหาคุณก็จะเป็นเรื่องราวประมาณนี้นะคะ